สวัสดีค่ะ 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 นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนบทที่1นะคะ มาหัดสะกดมาหัดอ่านนะคะ บทที่1นะคะ เรื่องใบโบกใบบัวนะคะใบโบกใบบัวเขาคือใครเขาก็คือช้างสองตัวนะ ใบโบกใบบัวเดี๋ยวพามาเรียนในเรื่องนี้เลยนะคะลูกๆเปิดไปเลย เปิดไปเลยนะคะหน้านี้นะ
คนเด็กๆก็ไม่สนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไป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 ไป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 
มาดูนะคะว่า คำที่เกี่ยวข้องในบทใบโบกใบบัวนะคะ มีอะไรบ้างมารู้จักคำกันเลยเด็กๆรู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่องนะคะวันนี้พี่ช้างจะพาไปรู้จักคำกันเลยคำแรกนะคะ อ่านว่าตออาตา ตออาตา อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ตออาตา ต่อมานะคะคำที่สองงออางา งออางา อ่านตามเลยค่ะ ต่อมานะคะคำที่สามนะคะ ขออาขา ขออาขานะคะ ต่อมานะคะคำว่าหออูหู หออูหู หูก็เป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายนะคะ นักเรียน ใบโบกใบบัวเขาชวนมาดูอะไรนะคะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา เป็นไงคะ ช้างเป็นไงคะ มีตา ต่อมานะคะ ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ช้างเป็นไง มีขา มีขาเท่าไหร่ สี่ขานะ ต่อมาค่ะ ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู เป็นไงคะ ช้างมีหู มาดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปนะคะ ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ช้างสองตัว มีหางเหมือนกันเลย มีหางเหมือนกันเลยต่อมา ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ช้างเป็นไง ช้างมีงวง งวงของช้างก็แทนจมูกนะคะ แทนจมูกของคนนะ แทนจมูกของคนเขาใช้ในการหายใจเหมือนเราเลย ต่อมานะ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา เกิดข้อเปรียบเทียบแล้วทำไมใบโบกมีงาและใบบัวไม่มีงา สาเหตุที่ ใบโบกมีงาก็คือเขาคือช้างตัวผู้ ช้างตัวผู้จะมีงา สงสัยไหมว่าช้างตัวผู้ เขา มีงาได้ยังไง เดี๋ยวพาไปหาคำตอบนะ เดี๋ยวครูอุ้มพาไปหาคำตอบนะ ให้นักเรียนช่วยครูอุ้มหาคำตอบด้วยนะ แต่ช้างบางตัวนะคะที่ เป็นตัวผู้บางตัวก็ไม่มีงาเหมือนกัน แต่ช้างที่ไม่มีงาเลย ไม่มีงาเลย ก็จะเป็นช้าง เพศเมียนั่นเองนะคะวันนี้ก็จบบทเรียนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ วันนี้ก็จบบทเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ วิชาภาษาไทยห้องเรียนครูอุ้ม